วันนี้นะครับเราก็มากับ map Knockout ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยพี่ได้ทำการมาเล่นกับเพื่อนวัย 30 ปีด้วยกัน เรียกได้ว่าเข้าสู่ชมรมคนแก่หาเกม Roblox เล่นไปเรื่อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงบ้าง ก่อนไปเริ่มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ ปีนี้ขอสัก 70,000 sub กำลังดีเลย ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวเกมมันจะมีให้เราไปสุ่ม skin ด้วย ก็จะเป็น skin เพนกวินต่างๆเว้ย ไอ้เต้ยมึงรู้ป่ะไอ้คลิปสุดท้ายที่เราเล่นด้วยกันเกมช้างเนี่ยยอดวิวสูงสุดเลยนะ ลองไปเปิดดูดิ
วะ แต่เกมช้างมันต้องเป็นคนยิงว่ะถึงสนุกอ่ะ
เออคนซ่อนก็หนุก
คนเล่นไม่สนุกเท่าไหร่
แต่ว่าเกมมันเงียบไปแล้ว
แล้วไอ้นี้มันคือไป ทีละคู่เหรอหรือว่าเป็นคนต่อคนเลย
ไม่ ไปทีละห้องเลยแต่ว่าไอ้นั่นคือตายจะหมดแล้ว เห็นปะราว10คือรอบ10แล้ว
เอ้ยเราต้องร่วมมือกันนะเว้ย
เออได้
จับมือก่อนจับมือก่อน แล้วเป็นแชมป์แล้วมันได้อะไรวะ
ก็ได้แต้มไปแลกของแหละ เกม Roblox มีแค่นี้แหละเต้ย
เฮียตัวตีคนนี้โคตรเฮียเลย
เอ๊ะ ไอชิบหาย <laughs> แม่งมีแต่ตูด
แต่ตอนแรกกูเห็นข้างหน้าเป็นสูตร แล้วก็หันหลังมาไอ้เฮีย
เออ นี่
แล้วบังคับไงวะ
กด E กด Q เพิ่มความเร็วเป็นทิศทางเว้ย นี่กูใส่สุดเลยละกัน
อ๋อ เอาอ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว
เอ้ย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 กูหลุดเชี่ยตายปะเนี่ยตายปะเนี่ย
แล้วมันถอยหลังไม่ได้เหรออ๋ออ๋อมันหันได้
หันยังไงวะ อ๋อ หันตามที่เราเล็งนี่หว่า
ปอนมันคือตัวไหนอะ
กูตัวดำ
กูก็ตัวดำอย่าบอกนะมึงดำตรงกลางอ่ะ
เนี่ยกูอยู่ตรงตูดเนี่ยตรงตูดตัวแดงอะ
อ๋อโอเค
ทำไมอยู่ๆเสียงมึงดังมึงเบาไว้ให้เต้ย
เจอมึงแล้ว กูเจอมึงแล้วเอ้ยกูอยู่ข้างๆเลย
ไอตัวดำๆข้างๆกูเนี่ยเลยไอตัวนี้อะ
กูไม่บอกหรอก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
กดชอบเฮ้ยเชี่ยแล้วรูปเลยตรงนี้เนี่ย
เอ้ยกูจะตาย
ไอที่ตกไปนั้นมึงใช่ไหมไอเต้ยใช่ไหม
ตัดไปดีซะก่อน
นี่มึงดูกูเลยรอบนี้กูที่หนึ่งแน่นอน MVP ดูกู
ไม่น่าเลยกูก็ลืมนึกว่ามึงจะอยู่นิ่ง
เจอกูไอเพนกวินโง่นี่เนี่ย
ๆก็คือมาชนกู
เอาแตกนะแตกนะ รอบนี้กูกดสุดทางเจอเลย power 10แล้วกันตายห่าไปซะไอเพนกวินโง่ เอ้า
เชื่อกูยืนอยู่เฉย
นี่มึงโดนเอาว่ะเล่นตาแรกก็ MVP ไปเลย
ๆมึงชนะหรือมึงตก
กูชนะดิ กู
เฮ้ยสุดยอด
ชนะไอ้เหี้ยตาแรกกูชนะเลย เปลี่ยนสีได้ปะ อ๋อนี่ไงเอาน้ำแข็งมาเปลี่ยนสี
เนี่ยมัน
กูได้สีเหลือง
แล้วไอ้ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะไอ้ที่โดดโดดปะ
น่าจะ obby ไว้โดดเล่นมั้ง ตัวไหนหรอ ขอรู้ได้ไหมอยากรู้มากเลยอ่ะ
กู
นี่แหละ
กูเป็น impostor
Imposter ก็แย่แล้ว
เออ มึงสีอะไร
กูสีแดง
สีแดง ก็เฮียแล้วไม่มีสักตัว
ตอนนี้กลายเป็นเขียวไง ตอนนี้กลายเป็นน้ำเงินละ
ไหนวะ
เฮ้ย
ห้องเดียวกูปะนี่
ห้องเดียวกัน เอ้ย
เขียวเหรอ
เอ้ยกูตกไปแล้ว
ไอ้เขียวตัวเดียวเนี่ยนะ
กูตกไปแล้วกูตกไปแล้ว
อ๋อสีน้ำเงิน
เออกูตกไปแล้วเชื่อกูปะ <laughs> มึงตัวไหน
กู
ไอสัตว์
เชี่ยปอนมึงชนกู
ไอเชี่ยกูจะตกกูจะตกกูจะตก ได้อยู่ไหนอะ
โอ้ยทำไมอยู่ๆมันไหลอ่ะ
มันหุบแมปมันหุบแมปกูจุกแล้วกูออกขวากูออกขวา
อ๋อ
กูขวาไอเชี่ย
เออกูต้องอยู่กลางให้ได้มากที่สุด
กูรู้แล้ว
เอ้ยแล้วไอ้นี้มันขึ้นมาจอยอีเวนต์อะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่ะมึงโดนกู
อุ้ยใครชนกู
สเตย์
อ้า อ้าไม่เฮ้ยอีกนิดเดียว
ไป
โอ้ แต่หายใจคว่ำมึงตกยัง
ตกแล้วตกแล้วกูตกแล้ว
อ๋อโอเคกูยังรอดอยู่
เชื่อไหมไอ้เต้ยมันยังเชื่อว่าพี่อ่ะตกไปแล้วเว้ย <laughs> เอาว่ะไม่พูดไม่พูดใช้สมาธิไอ้เต้ยมันใช้สมาธิว่ะทุกคน
มันจะชนกูเชื่อไหม
เชื่อกู
อ่า
มึงโดนกูไอ้เต้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยตกคู่เหรอเนี่ยโคตรเหี้ยเลย
กู
ตายคู่กูตาย
บอลมันคือตัวไหน
เพนกวินเหลือง
เหลืองใช่ไหม
แล้วเชี่ยใครชนกูอ่ะไอ้สัตว์โอ้ยเฮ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 ้ย ไอ้เต้ยกูเห็นนะมึงอยู่ชนกูเมื่อกี้นะกูเห็นนะ
มึงรู้เหรอกูตัวไหนอ่ะ
มึงตัวดำ
ทำไมรู้วะ
มึงไม่เปลี่ยนสี
ต้องเปลี่ยนต้องกดเปลี่ยนเหรอกูนึกว่ามันสูง
เออ
ได้
ไอ้เหี้ย
ต้องสีอะไรอ่ะ
กูสีเหลือง
สีเหลืองเหลืองมีสองตัวเหลืองธรรมดาเหลืองเรืองแสง
ธรรมดาดิ
โอเคที่อยู่ริมเลยใช่ไหม
ใช่ ไอ้ข้างหน้าเนี่ย
ผมแบบ
ข้างหน้ากูเนี่ยคือมึงเว้ย
เนี่ย กูอยู่ข้างมึง
เนี่ยข้างหน้า
โอ้ เราเป็นเพื่อนกัน
เราเป็นเพื่อนกันได้
เราต้องไม่ทำร้ายกัน
เราเป็นเพื่อนกัน โอเคนะเราเป็นเพื่อนกัน ไอ้สัตว์ได้ ไอ้เชี่ยโคตรเชี่ยเลย เสียง
ไม่เว้ยเมื่อกี้เราคิดตรงกันไงมันเลยแบบหักล้างกัน
อ๋อไอ้คุย
แค่ มึงไปไม่สุดไงเมื่อกี้อะ มึงเลยตก
โคตรเชี่ยเลยน่ะ
มึงไม่กดไหนสุดเหมือนกูอ่ะ
ไอ้เชี่ยนี่ไว้ใจไม่เคยได้ทุกครั้งเลยว่ะ กดสุ่ม skin สิ ปั๊มปั๊มปั๊มเพนกวินนีออน blue น่ารักจัดๆเลยเดี๋ยวเราใส่ตัวสีนี้แล้วกันนะฮะ นี่กูตายเอ้ยเอ้าไอ้เต้ยไอ้เต้ยเอ้า
เฮ้ย ไม่นะ
กูรู้เลยมึงตัวไหนอะ
ตายแน่เลย
มึงแม่งเป็นเพนกวินตัวเล็กๆนี่สุ่มตรงนี้กันดิ
ไหนอะเปลี่ยน skin ตัวไหนอะ ตรงไหนอะ ต้องซูมอีกเหรอ
เออสุ่มน้ำแข็งเยอะแยะแจกไป100
น้ำแข็งมึงกดน้ำแข็งเหรอ กูรวยกด9
เนี่ย
Robux ได้ไหม
ฮะแล้วมึงจะเก็บน้ำแข็งทำส้นตีนอะไรวะเต้ยเดี๋ยว9 Robux อันแรกเพื่ออะไรวะเพื่ออะไรก่อน สุ่มยัง เฮ้ยนี่
แล้ว อ๋ออ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแล้วก็เพนกวิน
มี 600 โลด้วย เชี่ยน่ารักจัดเลย
เอ้ย กูเป็นกวินแดงหรือกวินน้ำเงินดีวะ กวินน้ำเงินดีวะ เป็นโดเรมอนปลอมตัวมา
เออ คนเราจะเติมกับเกมอย่างนี้ด้วยเหรอวะ มึงเจอกูกูไม่ไว้ใจมึงนะเต้ย
เอ้ย
มึงทำให้กูสูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจจากมึงเว้ยไอ้เต้ย
คิดไปเอง คนเรามันเริ่มจากการ ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะเว้ย
หรอแต่เอาจริงเมื่อกี้กูก็ใส่ damage สุดกะมึงตกนะเว้ย
มึงสีไหนอ่ะ
สีดูหุ้มสีเขียว โอ้ โอ้กูโดนโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 กูตายคนแรกเหรอเนี่ยไอ้เต้ย
มึงไอ ตัวแปลกๆเหรอเมื่อกี้
ไอ้เชี่ยทำไมกูโดนแบบทุกคนหันมาที่กูวะ
เฮ้ย มึงทำตัวเด่นไง
กู
แบบนี้มึงต้องอยู่เงียบๆ
โอ้โห
Stay humble อ่ะรู้จักไหม
stay humble ก็เหี้ยแล้วเมื่อกี้เนี่ยไอ้สัตว์
มึงทำตัวเด่นไงคนเลยหมั่นไส้อ่ะ
อ่ะกูเปลี่ยนเป็นกวินหนึ่งกูเปลี่ยนกัน นี่
ไม่รู้จักเหรอฉายเอ้ยไม่ใช่ฉายา สุภาษิตไทยอ่ะ เข้าเมืองตาหลิวตาหลิวตึงโป๊ะ
อ๋อนึกว่าเข้าเมืองตาหลิ่วเอาใบบัวมาปิดไม่มิด
ที่อะไรเนี่ย ก็แย่แล้ว สงสัยดูลุงเอมากไปหน่อย
เออ อยากเลียไข่ลุงเอเอ้ยไม่เกาคางลุงเออะ โอ้
เออ เชี่ยตกตรงกลาง
กระโปกกระโปกกูยังรอดอยู่เว้ยนี่เลยที่หนึ่งแน่นอน
กูทำอะไรของกูเนี่ย
มึงมันออนฮัชออนฮันมากๆ
กูทำอะไรอยู่ฉันมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ยเพนกวินมึงโดนกู เออไม่ตายตีไม่เข้าชนแบบไม่ปิวเลยนี่ใส่สุดนี่แหละกูใส่สุดเลย power 6 เข้า warp ไปเลยแล้วกันนะ เล็งประมาณเอ้ยแต่ก็ควร10ป่ะ อ้าวไอ้ <laughs> แม่งมาจากไหนวะแม่งเข้า warp มาชนกูแล้วตกเองด้วยนะ
เฮ้ยปอน
ฮะ
กูมาถึงสุดทาง ได้ reward ว่ะ
หรอ
เออ
เอ้ยมึงไปได้ไงกูติดอยู่อันหนึ่งอะ
มึงต้องโดดแบบ ชิดขอบแบบสุดๆอ่ะ
หรอ อันนี้สักประมาณ5แล้วกัน เราเน้นอยู่รอดไปก่อน เจอกูนางเพนกวินไรรสนิยมบับเขาให้เรียบร้อยเอาเสียหนึ่งเหลือ3ตัวเราเหลือเพนกวินกันอยู่3
เฮ้ย เผลอๆแป๊บเดียวกู490
เฮ้ยทำไมตัวกูอยู่ในดิน
ก้อนน้ำแข็งหรอ อันไหนนะ
ทำไมตัวกูอยู่ในดินอ้าวอ้าวเกมบั๊กตัวกูอยู่ในดินเต้ย how to play และกูจะออกจากตรงนี้ยังไงดีฮัลโหล เกมกากเกมบั๊ก
เกมกาก
เออจริงเกมกากเฮลมีออกยังไงวะทุกคนออกยังไง
บัก แล้วมันชนมึงกระเด็นปะ แค่นั้นน่ะนะ
กูใส่10เลยมาไม่เจ้าก็ข้าเนี่ยต้องตายกันไปคนละข้างหนึ่งไอ้เจ้าเพนกวินไร้รสนิยม รู้จักไหมราชาไม่หวั่นไหวนะ ป้าบเขาให้เอ๊ะ ทำไมตัวกูยังไม่ออกจากที่นี่อีกวะ <laughs> ชิบหายแล้ว สภาพแม่งเหมือนกำลังแบบดมไข่เพนกวินตัวข้างหน้าโคตรท้อ อันนี้แหละเขาเรียกว่าการเปิดโปรเว้ยกูใส่สูตรเลยละกัน8เอ้ยเชี่ยโดนลุม <laughs> ไอ้เชี่ยแล้วเป็นกูตกตายด้วยอ่ะ โอ้โห เกมหมา <laughs> อ่ะก็สำหรับคลิปในวันนี้ประมาณนี้ละกันส่วนเพื่อนเต้ยพี่หายสับสูญไปแล้วมันไปห้องน้ำแล้วหายยาวเลยเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ